สวัสดีค่ะ อาจารย์จะพามาดูนะคะ Baby Cos นะคะนะด้วยสีนาโนแท้อัลฟานะคะ มีใบ cer ค่ะ Dermatest นะคะ อันนี้จากโรงงานเยอรมันนะคะ แล้วก็ pigment สีจากอเมริกานะคะ pigment สีจากอเมริกานะคะ แล้วก็ผลิตที่โรงงานของเยอรมันนะคะ เป็นอัลฟาตอนนี้สีที่ดีที่สุดในโลกต้องเป็นอัลฟาแล้วค่ะ ผู้นำสีนะคะเนี่ย search ดูได้เลยค่ะว่าเป็นนาโนออร์แกนิกจริงหรือเปล่านะคะ เอาแล้วมาดูงานค่ะนะคะ มาดูงานนะคะ อันนี้เป็น baby cos นะคะ สักคิ้วนะคะ สักคิ้ว สักตานะคะ สักปากเห็นไหมคะตื่นมาสวยเลยค่ะ ตื่นมาสวยเลยนะคะ ตื่นมาสวยเลยเห็นไหมคะ คิ้วตาปากอาจารย์เรียกว่า baby cos ตื่นมาสวยเลย ถ้าใครอยากได้แบบนี้ทักเข้ามาได้ค่ะ คณะครูสักอยู่คิ้วตาปาก หนึ่งหมื่น บาท ถ้าครูที่อายุงานมากๆแล้วนะคะ อยู่ที่คิ้วตาปาก หมื่นห้าพัน ถ้าอาจารย์นกแก้ว คิ้วตาปากเซตนี้ baby cos ห้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าใครอยากสวยไม่ต้องแก้สวยจริง ๆ สวยด้วยโหงวเฮ้งที่ดีนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ รับรองคุณจะเป็นคนที่โหงวเฮ้งดีและสวยสุขภาพดี แล้วสวยแบบไม่ปิงไม่ดำด้วยสีนาโนแท้อัลฟาค่ะ สวัสดีค่ะ มาให้อาจารย์เสกสวยนะคะ